สวัสดีครับทุกคนหลังจากทำคลิปความกวนของ Blackpink ครั้งที่แล้ว ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ หลายคนบอกว่าอยากให้แอดทำ EP 2 วันนี้นะครับแอดมินก็เลยจะมาทำเรื่องราวตลกสุดกวนของ Blackpink EP 2 ก็จะพาไปดูนะครับว่าวงนางแบบสุดสวยอย่าง Blackpink นั้น ถึงแม้จะมีภาพลักษณ์ที่ดูสวยแล้วก็ดูแพงขนาดไหนนะครับ แต่ความตลกและความกวนของพวกเธอนั้นก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง และพวกเธอนั้นจะกวนแล้วก็ตลกขนาดไหนไปดูกันเลยครับอ๋อแล้วก่อนจะไปนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วก็แอดมินขอขอบคุณยอดผู้ติดตาม 230,000 นะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า มาที่เรื่องแรก ลิซ่าเจอเสน่ห์เด็กฝึก
Oh, Tony.
ก็เหมือนว่าเราจะเจอเด็กฝึกที่ทำให้ลิซ่าเสียอาการได้อีกคนแล้วนะครับ mentor ลิซ่าเนี่ยเรียกได้ว่าสะดุ้งแรงมากๆเลยนะครับ ต่อมาเมื่อโรเซ่ได้รับของสุดแปลกจากบลิงค์เธอจะมีอาการยังไงไปดูกันเลย ก็เหมือนของขวัญที่โรเซ่ได้นะครับจะเป็นยูนิคอร์นซึ่งมันไม่ใช่ยูนิคอร์นธรรมดานะครับ มันดูเหมือนเป็นแปรงสีฟันยูนิคอร์นและยูนิคอร์นนะครับก็ไม่ใช่ยูนิคอร์นที่มาแบบนิดเดียว มาทั้งตัว นั่นทำให้หน้าผู้รับอย่างโรเซ่นะครับค่อนข้างเหวอเลย ต่อมาการขอแต่งงานที่เร็วที่สุด
Marry me, Rosie.
Okay.
Oh, that was easy.
Oh yeah.
ก็อย่างที่เห็นแหละครับ เจนนี่ได้อ่านคอมเมนต์แล้วบอกว่าแต่งงานกับฉันนะโรเซ่ซึ่งโรเซ่นั้นก็ได้ตอบกลับมาทันทีว่าโอเคทำให้หน้าเจนนี่นะครับก็เป็นอย่างที่เห็นแหละ
Oh, that was easy.
Oh yeah.
ต่อมานะครับ พี่ใหญ่จีซูคนตื่นสาย ในรายการ Blackpink House ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ทุกคนตื่นกันหมดแล้ว แต่ก็ได้มีพี่คนนึงนะครับกำลังนอนอยู่ และเธอดูหลับสบายมากดูไม่มีท่าทีจะตื่นเลย นั่นนะครับทำให้การปฏิบัติการของลิซ่านั้นเริ่มต้นขึ้นทันที ซึ่งลิซ่านะครับเธอก็ได้แอบย่องเข้าห้องไป ไปดูกันดีกว่าว่าแผนการปฏิบัติการของลิซ่านั้นจะสำเร็จหรือไม่
안 돼.
และในที่สุดนะครับพี่จีซูก็ไม่ยอมตื่นทำให้ลิซ่าต้องอุ้มเธอออกมา ก็นี่นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่ากับจีซูแอดมินเชื่อว่าถ้าลิซ่ากับจีซูกลับมาดูนะครับน่าจะหัวเราะกันแน่เลย ต่อมานะครับลิซ่าเขินอาบน้ำรวม ในคลิป Blackpink House นี้นะครับสี่สาวต้องไปจิมจินบังด้วยกัน ซึ่งลิซ่าเธอดูไม่ตื่นเต้นเลย เพราะว่าเธอได้ยินมาว่าการไปจินจินบังนั้นต้องอาบน้ำด้วยกัน
어떻게 다 같이 씻지? 약간 이러면서 나 안 갈래.
นี่นะครับแสดงให้เห็นว่าเธอไม่อยากอาบน้ำร่วมกับ member ในวง อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นมักเน่นะครับเธอเลยเขิน ต่อมาลิซ่าจะทำอะไรเจนนี่
나 혹시 뭐 뻔했어?
우리가 소통을 해보길 원하나 봐. 소통을 해보자.
소통?
우리 우리 어떻게 3주년까지도 이렇게 소통을 못하니?
ก็อย่างที่เห็นแหล้วครับ Jennie ถามว่าตรงนี้มีอะไรติดหรือเปล่า ซึ่งลิซ่านะครับก็ได้ตรวจสอบดูให้ แต่สุดท้ายนั้นเกือบจูบปาก Jennie ซึ่งในขณะนั้นนะครับก็มีผู้สังเกตการณ์อยู่ตลอด เรียกได้ว่าใครทำอะไรนะครับพี่จีซูรู้พี่จีซูเห็น ต่อมาโรเซ่กับแชมเปญของเธอ
샴페인. 너무 좋아했나? 샴페인을 든 순간 뭔가 view수가 올라가는 것 같기도 하고. 꽃 안에 샴페인 들어있는 건 저는 처음 봐요. No, you would not see drunk Say today. Don't you worry. 샴페인에 김치 먹어본 적 있냐고요? <laughs> 그건 진짜 좀 아닌 것 같아요. 그건 아닌 것 같아요. 그건 아닌 것 같아요, 여러분. 그건 좀 아니에요. 그냥 김치는 맥주랑 먹는 걸로.
ถัดมาอย่าเข้ามากวนพี่จีซูตอนไลฟ์ คลิปนี้นะครับก็ผ่านมานานมากแล้วจีซูมาไลฟ์กับหมาของเธอ ซึ่งตอนแรกนะครับเธอก็ไลฟ์อยู่คนเดียว และอยู่ๆ member ก็เข้ามา นั่นทำให้พี่จีซูนะครับแปลกๆไป
여러분 화이팅! 뭔지 모르겠지만 빠이암.
잘 갔다 와.
리사 안 돼! 너 조심해.
야야야야. 어머어머, 손, 손, 손 보여줘. 손쇼.
손
여러분 손 보이나요? 리사 손? 빨리 해봐. 발도, 발도.
발도 해봐.
Oh yes, oh yes.
안녕히 계세요.
아, 잠깐만. 나 이거.
언제까지 할 거예요?
아, 왜?
놀아줘. 용안.
ต่อมาความแตกต่างของออนนี่ไลน์กับมักเน่ไลน์ตอนนี้นะครับคือตอนที่ Blackpink ผ่านกิจกรรมมาทั้งวัน และห้องนะครับถูกแบ่งเป็น2ห้องก็คือห้อง Jennie กับจีซู แล้วก็ห้องลิซ่ากับโรเซ่ ห้องของพี่ทั้งสองคนนะครับก็พากันอาบน้ำแต่งตัวนอน ก็เป็นปกตินะครับทำกิจกรรมมาทั้งวันก็น่าจะเหนื่อย ซึ่ง Jennie ก็ได้สงสัยว่าห้องของโรเซ่กับลิซ่านั้นทำอะไรกันอยู่
얘들 뭐 시킬까? 귀찮아서 안 시킬 것 같지 않아?
และก็เป็นอย่างที่สงสัยจริงๆนะครับห้องของโรเซ่กับลิซ่านั้นกำลังสั่งอาหารกันอยู่ โรเซ่นั้นกำลังสั่งเฟรนช์ฟรายให้มาส่งที่ห้อง และในส่วนของลิซ่านะครับก็พลังเหลือเฟือ เธอนั้นก็กำลังเล่นสนุกกับโรเซ่อยู่ และเมื่อเฟรนช์ฟรายมาถึงนะครับลิซ่าก็ได้ทำเป็นนางแบบเฟรนช์ฟราย งานนี้นะครับแมคโดนัลล์ต้องมาจ้างลิซ่าแล้วแหละ แอดมินรับรองนะครับยอดขายเฟรนช์ฟรายพุ่งขึ้นสูงแน่นอน และนี่นะครับก็เป็นความแตกต่างของออนนี่ไลน์กับมักเน่ไลน์เรียกได้ว่ารุ่นพี่เนี่ยเตรียมตัวนอนกันแล้วนะครับ ส่วนรุ่นน้องเพิ่งเข้าไปเต้นต่อในห้องน้ำต่อมาโรเซ่ทำคนสะดุดล้ม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับที่บลิงชอบเอามาพูดกัน ก็พูดกันว่าความสวยของโรเซ่นะครับทำให้ผู้ชายด้านหลังล้ม แต่ความจริงนะครับพี่เขาน่าจะสะดุดแหละ ถัดมาจีซูโดนบลิงเล่นมุกจีบ
오늘 제가 여자친구와 여기 예뻐요?
ก็ถือว่าน่ารักดีนะครับ พี่จีซูโดนแฟนคลับเล่นเอาเสียอาการเลย คนที่ได้เล่นมุกนี้ให้พี่จีซูดูเนี่ยถือว่า complete ชีวิตติ่งเลยนะครับ ต่อมาเจนนี่ถอดไมค์ไม่ได้ ในคลิปนี้นะครับวง Blackpink ได้มาร้องเพลง As If It's Your Last ซึ่งทุกคนนะครับก็ร้องไปเรื่อยๆอย่างปกติ จนมาถึงท่อนที่เจนนี่นะครับต้องถอดไมค์แต่พอเจนนี่จะดึงไมค์นะครับดึงยังไงมันก็ดึงไม่ออกทำให้เจนนี่ถึงกับต้องทุ่มสุดตัวเพื่อดึงไมค์ออกมาเลย ต่อมาอย่างสุดท้ายในคลิปนี้นะครับคอนเสิร์ตที่ไม่มีคนดู ในคลิปนี้นะครับวง Blackpink ได้ไปเล่นสกีกัน และสุดท้ายนะครับก็ได้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอีกแล้วก็คือโรเซ่นะครับอยู่กับลิซ่าและจีซูนะครับอยู่กับเจนนี่ก็ถือว่าเป็นคู่รุ่นพี่กับคู่รุ่นน้องอีกครั้งนะครับและในระหว่างที่เจนนี่กับจีซูนะครับเล่นสเก็ตอยู่โรเซ่กับลิซ่านั้นก็ได้เห็นเวทีว่างพวกเธอเลยจัดการเปิดมินิคอนเสิร์ตซะเลย
지니 바이바이.
ก็ถือว่าโรเซ่กับลิซ่านะครับเป็นคู่ที่ซนมากๆเลย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็ต้องเต้นหรือว่าหาอะไรทำโอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ